สวัสดีครับท่านผู้ชม เป้าหมายชีวิตครึ่งปีหลัง 2564 สำหรับชาวราศีมังกรนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปนะครับ ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับในรอบ 6 เดือนนี้นะครับเรามีอยู่ด้วยกัน7ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกนะครับจุดเด่นจุดแข็งของท่านนะครับปัจจัยที่2นะครับ ชีวิตของท่านณปัจจุบัน ปัจจัยที่3นะครับปัจจัยที่ทำให้ท่านมีความสุขสิ่งที่ท่านทำแล้วมีความสุข ปัจจัยที่4นะครับอุปสรรคสิ่งท้าทายที่ท่านจะพบจะเจอนะครับ ปัจจัยที่5พลังแห่งโชคมีคำแนะนำท่านอย่างไรหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคำแนะนำกับท่านอย่างไรนะครับ ปัจจัยที่6นะครับคำแนะนำจากธรรมชาติที่อยากจะบอกนะครับในช่วง6เดือนที่จะถึงนี้นะครับ ปัจจัยที่7นะครับหัวใจของท่านแนะนำว่าอะไรนะครับ เป้าหมายชีวิตครึ่งปีหลัง 2564 ราศีมังกรนะครับ เราใช้ ไพ่ The Oracle ชื่อว่า Keepers of the Oracle นะครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญนะครับ ในโลกนี้นะครับที่นะครับมีชื่อเสียงนะครับแล้วก็จะเป็นคำแนะนำ keyword สำคัญสำคัญนะครับเพื่อว่าท่านจะสามารถนำพลังดีๆนะครับไปประยุกต์ใช้ในรอบ 6 เดือนที่จะถึงนี้นะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับในเรื่องของจุดเด่นของท่านนะครับ จุดเด่นของท่านนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับท่านได้ จุดเด่นของท่านนะครับท่านได้ เทพีไอซิสนะครับ เทพีไอซิสนี่นะครับมีความหมายว่านะครับ ท่านนะครับสามารถที่จะสร้างนะครับความฝันให้เป็นความจริงนะครับมองสิ่งต่างๆได้ชัดเจนนะครับทำอะไรจะ แน่วแน่นะครับทำอะไร จะมองนะครับ สิ่ง ที่มันเป็นไปได้นะครับก็คือมีความฝันแล้วสามารถที่จะนำความฝันหรือแผนต่างๆนั้นนะครับมาทำให้เกิดผลสำเร็จนะครับ เทพีไอซิสนี่เป็น เทพเจ้า แห่งอียิปต์นะครับที่นะครับมีความฉลาดนะครับมีความหลักแหลมแล้วก็มีความเข้มแข็งนะครับซึ่งนะครับ ก็เป็นที่เคารพนับถือนะครับของ ชาวอียิปต์เป็นอย่างมากนะครับเป็นผู้นำแสงสว่างนะครับถ้าอยู่ในที่มืดนะครับ เทพเจ้าองค์นี้ก็สามารถที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับให้ชัดเจนขึ้นนะครับทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จนะครับถือว่านะครับท่านเป็น เทพเจ้าที่นะครับชาวอียิปต์นะครับเคารพนับถือมากนะครับแล้วก็รักนะครับ เทพเจ้าองค์นี้มากนะครับ ก็ถือว่านะครับ สามารถที่จะช่วยเหลือนะครับผู้คนต่างๆนะครับที่หมด อะไรตายอยากมีความทุกข์ยากอะไรต่างๆก็สามารถที่จะใส่พลังเข้าไปนะครับทำให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นคนที่ลำบากนะครับอยู่ก็สามารถที่จะฟื้นคืนนะครับกลับมาทำความฝันตัวเองได้เป็นจริงนะครับในตอนนี้นะครับ จุดแข็งของท่านเองนะครับก็คือว่ามีพลังงานมีไฟในตัวนะครับที่จะสามารถสร้างความฝันให้เป็นความจริงสามารถที่จะสร้างชื่อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วง6เดือนนี้นะครับขอให้ท่านลุยเต็มที่นะครับชาวราศีมังกรนะครับความเด่นดังความสำเร็จนะครับจะปรากฏให้ผู้อื่นได้พบได้เห็นนะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆนะครับ ให้ตัวท่านขอให้ท่านนะครับยึดถือในหลักที่ท่านได้ดำเนินการอยู่นะครับ เป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ ยึดถือนะครับทางเดินที่ท่านเลือกเดินไปและสิ่งต่างๆนะครับก็จะสามารถที่จะสำเร็จ จนกระทั่งบางครั้งเราก็ยังนึกไม่ถึงนะครับว่า สิ่งดีๆจะกลับเข้ามา เรารวดเร็วและยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ปัจจัยต่อมานะครับชีวิตท่านณปัจจุบันนะครับ ท่านได้นะครับ The Oracle นะครับชื่อว่านะครับ The Miriam นะครับ The Miriam นี่นะครับก็เป็นรูป ผู้หญิงนะครับสองคนนะครับอยู่ใน ภาคเดียวกันก็คือว่าสามารถมองอะไรต่างๆนะครับด้วย ความดีงามนะครับแล้วก็สิ่งที่ มีนะครับข้อบกพร่องนะครับหรือว่าเจ็บป่วยนะครับหรือว่ามีอุปสรรคต่างๆก็สามารถที่จะทุเลาเบาบางลงนะครับจากความที่เราเป็นผู้ให้นะครับให้ เป็นผู้ที่มีเมตตานะครับสิ่งดีๆก็จะย้อนกลับมา หาท่านนะครับได้ในที่สุดนะครับทีนี้บอกว่านะครับเป็นรูปดอกไม้เดซี่นะครับสีขาวนะครับหมายถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะครับที่ เราเองนะครับได้ ได้ศรัทธานะครับในความดีความงามนะครับก็สามารถที่จะมีโอกาสที่จะก้าวข้ามสิ่งที่เรา คับข้องหมองใจหรือเรื่องเศร้าโศกนะครับก็สิ่งเหล่านี้นะครับก็จะ หมดไปนะครับด้วยความที่ท่านมีความรักนะครับแล้วก็ การที่ให้ความรักอย่างไร้ขอบเขตนะครับท่านก็สามารถที่เยียวยาสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคสิ่งต่างๆที่มากระทบจิตกระทบใจของท่านรวมถึงความที่เราอาจจะนะครับขัดข้องหมองใจขุ่นข้องเคืองใจนะครับตรงนี้ก็การให้อภัยนะครับก็จะสามารถที่จะสร้างสิ่งดีๆให้เกิดกับท่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ท่านนะครับเป็นณปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจัยข้อที่3นะครับ เรื่องของนะครับสิ่งที่ทำให้ชีวิตท่านมีความสุขนะครับในช่วง 6 เดือนนี้นะครับท่านได้นะครับไพ่ The Oracle นะครับชื่อว่านะครับ คุตมีนะครับคุตมีนี่ keyword ว่า Cloak of Wisdom นะครับเสื้อคลุมแห่งปัญญานะครับ ความรู้หรือว่าคำตอบนะครับที่ ท่านต้องการแล้วนะครับมาอยู่ที่ตัวท่านนะครับแล้วก็ความรู้นี้นะครับจะช่วยท่านนะครับให้ประสบความสำเร็จขอให้เชื่อสิ่งที่ท่านรู้นะครับ คุตมีนี่ก็เป็นปรมาจารย์นะครับชาวอินเดียนะครับที่แต่งตัวดีนะครับแล้วก็มีออร่าสีทองนะครับคำสอนเขาก็ ออกมาสู่โลกนะครับโดยตัวนี้มี ทฤษฎีหลายอย่างนะครับที่เกี่ยวกับท่านนี้นะครับบางท่านก็ว่าเป็นคนเร่ร่อนนะครับหรือว่าเป็นฤาษีนะครับที่อุทิศตัวในเส้นทางเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณนะครับเกี่ยวกับพวกเรื่องของ นุ่งน้อยห่มน้อยนะครับแล้วก็ อาศัยเรื่องของการที่ฝึกจิตนะครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับซึ่งเป็นคนที่มีการศึกษาสูงสามารถที่จะเข้าถึงนะครับธรรมชาติทางจิตวิญญาณได้ดีแล้วก็ละทิ้งในเรื่องของทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นะครับก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะครับ กับเบื้องสูงได้นะครับโดยการเรียนรู้ภูมิความรู้นะครับทั้งเรื่องของการ จดจำแล้วก็การที่ทำให้สติปัญญามากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เปรียบเสมือนตัวท่านเองนะครับมีเสื้อคลุมแห่งปัญญาที่แท้จริงนะครับท่านนะครับสามารถที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็เข้าใจสิ่งต่างๆได้ถ่องแท้นะครับค้นพบความจริงแล้วก็ค้นพบสิ่งต่างๆนะครับที่จะมาช่วยให้สถานการณ์ของเราดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้ท่านมีความสุขในรอบ 6 เดือนที่จะถึงนี้ ปัจจัยข้อที่4นะครับอุปสรรคและสิ่งที่ท้าทายนะครับที่ท่านจะพบเจอนะครับ The Oracle ที่เปิดได้นะครับก็คือ Diana นะครับ keyword สำคัญก็คือ Focus Intention นะครับท่านจะเห็นนะครับ Diana เนี่ยเป็น เทพเจ้านะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการล่าสัตว์ในเวลากลางคืนสามารถที่จะ จัดการนะครับแม้ สัตว์จะอยู่ในความมืดนะครับเธอก็สามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดโดยอาศัยนะครับในเรื่องของพลังนะครับโดยอาศัยนะครับในเรื่องของความสามารถในการมองเห็นแม้ว่านะครับจะ มืดมิดก็ตามนะครับตรงนี้ก็บ่งบอกว่าอุปสรรคต่างๆนะครับมีรอท่านอยู่ท่านอาจจะมองไม่เห็นเปรียบเสมือนนะครับเวลากลางคืนนะครับมีแสงจันทร์นะครับที่ทอแสงลงมามองไม่ชัดนะครับ บางครั้งเนี่ยการที่เราเองนะครับจะไปแก้ไขอะไรต่างๆในช่วงที่มืดมิดนะครับเราอาจจะต้องนะครับมีความชำนาญเหมือนไดอาน่านะครับว่านะครับมีสัตว์อยู่ตรงไหนมีความทุกข์ความยากอยู่ตรงไหนแล้วใช้ความสามารถเรานะครับในการกำจัดโดยใช้ธนูวิเศษนะครับยิงไปที่อุปสรรคนั้นๆก็จะประสบความสำเร็จแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าท่านรอสักนิดหนึ่งนะครับให้ แสงสว่างมากพอนะครับคือรอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับทุกอย่างจะกระจ่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ในปัญหาอุปสรรคและสิ่งที่ท้าทายขอให้ท่านเลือกนะครับ ที่จะ กำจัดในตัวที่จำเป็นนะครับไม่ต้องไปจัดการทั้งหมดนะครับรอระยะเวลาให้ดีกว่านี้ก่อนนะครับท่านจัดการในส่วนที่สำคัญสำคัญไปก่อนนะครับจัดการด้วยจิตใจนะครับที่มุ่งมั่นจิตใจที่แน่วแน่นะครับแล้วก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับด้วยพลังแห่งแสงของไดอาน่านั่นเอง พลังแห่งโชคนะครับมีคำแนะนำนะครับหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมีคำแนะนำอะไรให้กับท่านบ้างนะครับท่านได้ Mercury นะครับ Mercury เนี่ยเป็น เทพนะครับ ที่ ในตำนานกรีกนะครับเรียกว่าเฮอร์มิสนะครับเป็นเทพเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารการติดต่อการประชาสัมพันธ์นะครับ ก็ เทพองค์นี้นะครับมักจะวาดภาพด้วยปีกนะครับ ของเขานะครับแล้วก็เป็นภาพที่สวยงามนะครับเขาก็จะเป็น เทวทูตนะครับก็ ดูแลเรื่องการสื่อสารนะครับยังถ้า ดวงดาวนะครับในศาสตร์ของดวงดาวก็จะเกี่ยวกับดาวพุธนะครับตรงนี้ก็ถือว่านะครับ เป็นสิ่งที่ ท่านนะครับจะต้องเปิดเผยนะครับจะต้องมีการสนทนามีการสื่อสารนะครับมี สิ่งต่างๆต้องเปิดออกมานะครับแล้วก็มีการสื่อสารมีการส่งข้อมูลนะครับมีการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกนะมีการวางแผนนะครับแล้วก็การได้นะครับพบปะพูดคุยนะครับกับผู้คนนะครับก็จะทำให้ ท่านนะครับประสบความสำเร็จนะครับตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่นะครับ คำแนะนำนะครับจาก พลังนะครับเบื้องบนที่จะช่วยเหลือท่านก็คือว่าให้ท่านนะครับ ดำเนินทางไปด้วยความชัดเจนนะครับแล้วก็มีการสื่อสารนะครับทั้ง ให้แล้วก็รับนะครับทั้งพูดแล้วก็ฟังนะครับเก็บ สิ่งต่างๆมาแล้วก็มาพินิจพิเคราะห์นะครับซึ่ง ตอนนี้นะครับท่านได้เมอร์คิวรีก็การพินิจพิเคราะห์ การไต่ตองอะไรต่างๆท่านก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับจากเบื้องบนนะครับที่จะบอกว่าใน6เดือนนี้นะครับท่านควรจะทำอะไรอย่างไรต่อไปนะครับ ปัจจัยข้อที่6นะครับ คำแนะนำจากธรรมชาติที่อยากจะบอกนะครับในช่วง6เดือนนี้นะครับท่านได้ The Oracle นะครับชื่อว่า Faith นะครับความศรัทธานะครับ ศรัทธาเฟธเป็นเทวทูตนะครับซึ่งมุ่งมั่นนะครับนำความกรุณาออกมานะครับเราจะเห็นนะครับว่านะครับเทพเจ้าองค์นี้นะครับถือขวดหัวใจนะครับสีฟ้านะครับพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้ด้วยศรัทธาและความไว้วางใจนะครับขอให้เรานะครับ เวลาเชื่อนะครับขอให้ศรัทธาให้ปลูกฝังประสบการณ์และความรัก ที่อยู่รอบตัวนะครับแล้วก็จะมีออร่านะครับเป็นสีฟ้าพร้อมที่จะสมานพร้อมที่จะเยียวยาพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนด้วยความรักมากมายตรงนี้นะครับถือว่า เป็น Archangel Faith นะครับเป็นเทวทูตที่ มีความศรัทธานะครับในเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทำอะไรขอให้เริ่มจากศรัทธา จากตัวเราก่อนนะครับจากจุดเล็กๆนะครับเพิ่มศรัทธามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ศรัทธานั้นนะครับก็จะสามารถที่จะทำสิ่งต่างๆให้ได้ตามที่เรา คาดหวังนะครับแล้วยังจะช่วยคนอื่นได้อีกด้วย ปัจจัยข้อที่7นะครับปัจจัยข้อที่7หัวใจของท่านนะครับอยากแนะนำท่านว่าอย่างไรนะครับปัจจัยข้อที่7นี้นะครับท่านได้ฮิลาเลียนนะครับฮิลาเลียนนี่ท่านเห็นไหมครับด้านหลังเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็มีอัญมณีมีค่านะครับอยู่ตรงกลางนะครับ เป็นสีเขียวเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นพลังบำบัดนะครับในการเยียวยานะครับเป็นการพลังนะครับที่ จะเยียวยาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับฮิลาเลียนนะครับเป็นปรมาจารย์ด้านจิตวิญญาณที่อาศัยอยู่นะครับบริเวณตะวันออกกลางนะครับเขาสามารถที่จะ ทำสิ่งต่างๆในทะเลทรายนะครับด้วยความสำเร็จนะครับก็คือเขาช่วยนะครับนักบุญแอนโทนีนะครับก็ ช่วยนะครับเป็นลูกมือในการรักษา ผู้คนที่ไม่สบายนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้นะครับคนต่างๆนะครับแม้ว่าเป็นคนยากคนจนนะครับหรือว่าคนที่ลำบากนะครับก็สามารถที่จะ พ้นภัยต่างๆนะครับด้วยการรักษาการทุ่มเทการเยียวยานะครับการเยียวยาทั้ง ด้านจิตใจเยียวยาทั้งด้านร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครนะครับเจ็บป่วยนะครับก็มีโอกาสนะครับจะเจอนะครับคนเก่งๆเข้ามาช่วยรักษาเยียวยาท่านนะครับเพราะฉะนั้นในตรงนี้นะครับก็ถือว่านะครับ จะมีพลังงานดีๆนะครับเข้ามานะครับทำให้ท่านนะครับรู้สึกร่างกายกระปรี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยมากกว่าเดิมนะครับตรงนี้ก็ เราเองนะครับก็คงต้องพยายามนะครับสร้างความรักสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้นมีในตัวเราแล้วก็จะมีคนดีๆคนเก่งๆเข้ามาช่วยเรานะครับตรงนี้ก็เป็นคำทำนายนะครับปัจจัยแห่งความสำเร็จของท่าน 7 ข้อนะครับในรอบ 6 เดือนนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไปสวัสดีครับ